สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับเช้าวันพุธที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานไม่ว่างนะครับวันนี้ เลยมาถ่ายกันเช้าๆนะครับ มาชมวัว ชุดคู่แม่ลูกน้องอาร์มเนาะ
ครับ
ของทีมงานม่วงครับ มียังไงบ้างครับเดี๋ยวให้นายอาร์มบอกให้นะ อ่า
มันเป็น เอาแม่ลูกก่อนนะโก
เอาครับได้แม่ลูกครับ
แม่ลูกมีมีสามแม่
ไอไอตัวใหญ่นี่ไม่เกี่ยวนะ
อ่าตัวใหญ่ไหม
ไอตัวใหญ่นี่สายเนื้อ
ครับ
ตัวใหญ่นี่เป็นสายเนื้อนะครับเขาทำไมเลี้ยงอ้วนจังอ่ะ
หญ้าน่าจะดีกว่าแต่ไม่ใช่วัวฝูงนี้นะ
ไม่ใช่วัวขุนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลี้ยงเลี้ยงยังไงปล่อยฝูงเหรอหรือไง
ครับเป็นเป็นเป็นพ่อคุ้มฝูงมา
โอ้โหพ่อขุมฝูงสมบูรณ์ดีจังเนาะ
ครับ
ครับเท่าไหร่ถ้าเนื้อแบบนี้
สี่หมื่นเก้าครับ
ครับผม นะแต่นี่ตัวตัวนี้ในอาร์มทำส่งเขาสี่หมื่นเก้านะตัวนี้นะ
น่าจะได้เจ็ดร้อย
ครับผม มาแล้วคู่แม่ลูกครับเดี๋ยวให้ดูคู่แม่ลูกกันนะ
ไป
คนละฝูงกันเนาะ
ครับไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ฝูงของมัน
คนละ คนละฝูงกับตัวผู้นี้นะครับ
นี่ตัวตัวตัวนี้ลูกตัวนี้ครับโก
ครับ
นี่
แม่ตัวเมียลูกตัวผู้
ครับ
ลูกตัวที่เท่าไหร่อาร์ม
ลูกประมาณตัวที่สองนะครับ
ครับเป็น ลูกเป็นโบ๊ทเนาะ
ครับ
แม่ก็โบ๊ท ครับคู่นี้เท่าไหร่
คู่นี้ร้องไว้สองหมื่นสามพันร้อยครับ
ครับผมสองหมื่นต้นนะครับชอบใจก็โทรมาหาในอาร์มครับคู่นี้
อ่า
สองหมื่นสามพันห้าราคาร้องอยู่
ครับ
แล้วแม่ไหนอีกครับ
แม่นี้แม่นี้ก็
แม่ไหน
แม่แม่นี้เนี่ย แม่ขาวนี่
แม่ขาวอายุหน่อยลูกตัวไหน
ไม่อายุก็ขาวมันเป็นอย่างนั้น
เขา
ขาวมันเป็นขาวบี้ลูกตัวแรกเลย
อ๋อลูกตัวแรกลูกมันตัวไหน
ครับ ตัวแดงตัวหลอด
ตัวผู้แดงนี่หันท้ายให้เรานี่นะ
อ่า
ลูกตัวที่หนึ่งเลยนะลูกตัวผู้สีแดงเท่าไหร่ครับ
ครับ ลองไว้สองหมื่นนะครับแม่เนี่ย
สองหมื่นถ้วน
ครับ
แม่ผอมหน่อยเล็กหน่อย
ครับ
แต่ก็ถ้าซื้อไปก็ไปเลี้ยงดีๆครับถ่ายพยาธิบำรุงครับอัด น้ำเลี้ยงหน่อยนะ
ครับ
สองหมื่นถ้วนครับผม
แล้วแล้วแม่นี้ลูกเล็กหน่อยก็แม่แม่นั่นนะ
แม่เดินมานี่นะ
ครับ
ให้ลูกลูกเล็กนะลูกตัวนี้เหรอ
อ่า ครับลูกตัวนั้นแหละก็
ลูกตัวผู้สีแดงนะ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
แม่นี่ร้องไว้หมื่นแปดห้าร้อยครับ
ครับผมทำไมถึงหมื่นแปดห้าร้อยเพราะลูกเล็กเหรอ
อ่าลูกมันตัวเล็กด้วย
เพราะลูกตัวเล็กครับผมหมื่นแปดพันห้า
ครับ ก็ ตามสภาพไป
ครับที่เห็นนี่มีสามแม่
สามแม่สามลูก
สามแม่สามลูกครับหมื่นแปดพันห้าสองหมื่น
ครับ
แล้วก็สองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสาม
ครับผมต่อไปก็เป็นงัวแบบไหนอีก
มันมีเนี่ยหัวนางคู่เนี้ยก็
วัวนางสีขาว
ครับ
ขาวนี้นะ
ขาวตัวนึงแดงตัวหนึ่ง
แดงตัวนี้นะ
ครับ
คู่นี้อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ขวบกว่าแล้ว เลี้ยงไม่นาน
ผสมได้ยังไม่นาน
ก็ผสม
จะผสมได้เมื่อไหร่ประมาณ
ใกล้ใกล้ประมาณปลายปีนี้ก็น่าทำแล้วก็
เดี๋ยวดูนะกันนะ
เลี้ยงให้ดีๆนะ เป็นโบ๊ทตัวแดงตัวครับ
ครับผมสีขาวหนึ่งสีแดงหนึ่งเดี๋ยวในอาร์มไล่มาไล่ให้ดูหน่อยได้ไหม
ไป
สักครู่นะครับสักครู่เดี๋ยวไล่ตัวนางนี่โบ๊ท
นี่ตัวนี้ตัวนี่ก็ อ่า
ดำนะครับเครื่องดำ เป็นวัวนาง
ตัวนี้ตัวนึง รอลูกรอ
ยอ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 อ่าแล้วก็ตัวเหลืองนี้ นี่นะครับ คู่กันกับตัวโบ๊ทเมื่อกี้นะครับร้องเท่าไหร่อามสวยนะตัวนี้
ลองไว้ตัวละหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้า
ครับ
สองตัวสองหมื่นเก้าพันครับราคาร้องอยู่นะ แค่นี้เนาะ
แต่จะผู้ผมขายไปแล้วตัวตัวละหมื่น
ตัวผู้เป็นตัวอ่ะเป็นตัวอย่างหน่อยที่ซื้อขายกันที่ซื้อไปไหน
เดี๋ยวจะไล่อีกคู่มัน
เขาเขาซื้อไปไหนไปเลี้ยง
ครับซื้อไปหมดละเขาซื้อไปลงให้คนขุนเลย
อ๋อไปลงให้คนขุนแบบนี้เท่าไหร่ที่ขายไป
ผมขายไปสองหมื่นแปดห้าร้อยครับคู่นี้
ครับหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบคู่นี้
อ่ะ
สองหมื่นแปดพันห้าคู่นี้นะ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่อาม
ก็น่าได้ขวบแล้วแล้ววะ
อืมนะประมาณนี้ครับ ใครสนใจวัวนาง
เออเอา
อยากได้วัวคู่แม่ลูกครับโทรหาในอาร์มนะครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าหนึ่งครับสามแปดสามสี่สี่สองเก้าครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ มาถึงข้อของเจยุ้ยนะครับวันนี้เจยุ้ยเจวิกไม่มานะครับติดธุระสำคัญนะ
มีแต่แม่นมอยู่
มีแต่แม่นมนี่ครับ
แม่นมเจยุ้ยจ้า
<laughs> อ่า <laughs> มาดูตัวนี้กันเลยครับส่งพ่อวัวนะครับท้องลายสักหน่อยหัวโล้นๆนะ
จ้า
ตัวนี้เปิดไว้ที่
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยจ้า
ถูกๆครับผมสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับแบบนี้
จ้า จ้าสองสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
อายุประมาณเท่าไหร่
ก็แปดเก้าเดือนได้แล้วจ้ะ
อืมครับผม ส่งพ่องัวนะครับ
จ้ะ
แต่งหล่อให้แล้ว สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสูงก็เมตรยี่สิบห้าครับเมตรยี่สิบห้าประมาณนี้ครับ
จ้ะ ราคาร้องอยู่จ้ะ
ลำตัวยาวๆนะ ต่อรองกันได้ครับมา ข้ามมาชุดนี้ ชุดนี้โอ้อายุประมาณกี่เดือนครับ
อันนี้ก็ จะสิบเดือนได้แล้วล่ะจ้ะ
กี่ตัวเนี่ย
อันนี้มีห้าตัว
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับผมคูณห้าเข้าไปนะ
จ้ะ จ้ะ
หมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับวัวอยู่ในคอกประจำตลอดนี่นะครับ
จ้ะ จ้ะ อยู่ทุกวัน
ถึงถึงท่านไม่ได้มาวันตลาดวันอังคารวันพุธท่านก็มาซื้อได้ถ้ามาเจอวัวอยู่ในชุดในคอกนี้นะ
จ้ะยังอยู่จ้า จ้ะ
อ่า
ไม่ได้ไปไหน
ครับอาทิตย์ที่แล้วก็ขายได้หลายตัวเนาะ
ได้หลายตัวอยู่จ้ะ
<laughs> ไม่ใช่วันตลาดนะครับก็มีคนมาดูเหมือนกันก็เจอชุดนี้นะครับขายกันได้หลายตัวเหมือนกันหมื่นห้าพันห้าร้อยครับราคาต่อรองกันได้นะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะหมื่นห้าพันห้าร้อยต่อรองได้อยู่จ้า
นี่ หนังดีๆครับกินเก่งๆครับ
จ้ะ
นี่ครับลงฟางไว้ให้กินดูครับกินเก่งไหมครับพี่น้อง เอาต่อไปครับ
อันนี้ก็จะขึ้น
ขยับชุดมาโตขึ้นหน่อยใช่ไหม
อันนี้โตขึ้นหน่อยจ้ะ ไปลูกปะ
อายุประมาณกี่เดือนครับแบบนี้
อันนี้ก็
โอ้แต่นี้หัวโล้นนะ
เกือบขวบแล้วมั้งเนี่ย
อ่าประมาณเกือบขวบครับเกือบหนึ่งขวบ
จ้ะ เพราะว่ามันกระสักแก่ๆดี
ครับผม
อันนี้ลองยกไปหกหมื่นหกห้าร้อยจ้ะ
หมื่นหกพันห้าแพงกว่าชุดเมื่อกี้พันหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
โตด้วยนะ
โตด้วยจ้ะสักแก่ดีด้วย
นี่นะกี่ตัว
อันนี้มีหกตัวจ้ะ
หกตัวครับ หมื่นหกพันห้าร้อย ครับ
จ้า
ตัวละ หมื่นหกพันห้าร้อย สนใจก็
จ้า
มาเที่ยวมาชมได้นะครับมาเลือกดูได้
บริการฉีดยาพยาธิถูกใจส่งฟรี
อ่าอยู่ใกล้ๆถูกใจส่งฟรีครับผม มาคุยราคากันครับขอให้มาชมกันแค่นั้นแหละครับนี่ทีมงานของเจ๊ยุ้ยนะครับอยู่
จ้า จ้าอยู่ทุกวันจ้า แต่พรุ่งนี้เจอเจ๊ยุ้ยตัวจริง
อ่าพรุ่งนี้เจ๊ยุ้ยมานะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายเจ๊ยุ้ยกัน
จ้าวันนี้เจอแม่นมก่อน
วันนี้เจอแม่นมเจ๊ยุ้ยเอาเบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามหนึ่งหกแปดสี่หนึ่งเจ็ดแปดจ้า
ครับผมขอบคุณครับอย่าลืมมาคอกเจ๊ยุ้ยนะครับ
จ้า จ้า
คอกนี้ของพี่เอื้องวัวหล่อครับผมวัวบาร์มันสวยๆจากอีสานนะครับจากภาคอีสานมาชุดนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
ชุดนี้มีแปดตัวครับ
ครับผมอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนขึ้นไปครับ
ครับผม เก้าเดือนขึ้นเนาะ
ครับ
สวยๆเลยครับผมหนังดีๆครับ ชุดนี้แปดตัวเนาะ
ครับ
ลองไว้ที่
ตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยครับ
มีเศษเจ็ดร้อยนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทเป็นราคาร้องอยู่หัวโล้น
ยังต่อรองได้ครับ
มา ไล่มาให้ดูหน่อยครับ ใครอยากได้วัวไปเลี้ยงครับ มาเอาไปเลยนี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยคูณแปดเข้าไป อายุดีหนังดีครับผม คุณด้วยนะครับ ตัวนี้เห็บเยอะหน่อยเราไปฉีดยาถ่ายพยาธิ นะครับฉีดยาถ่ายพยาธิก็ฉีดเอฟนอกนะพี่น้องนะฉีดยาที่มันมีทะเบียนครับยาเถื่อนพวกคนละสองร้อยกว่าๆอะไรอย่าไปซื้อนะ ซื้อแล้วก็ซื้อมันดีๆไปเลยครับ เริ่มต้นที่สามร้อยกว่าบาทนะครับยาที่มีทะเบียนนะ แล้วก็ถ้าจะเอาดีๆเอฟนอกก็หกร้อย เจ็ดร้อยไปเลยครับ มันอยู่ได้นานอยู่ได้ทนครับ นะหมื่นห้าพันเจ็ดนะมีบริการอะไรบ้างครับ
ฉีดยาพยาธิให้แทงสะพายให้ครับ
วัคซีนด้วย
ครับ
อยู่ใกล้ๆก็ส่งกันฟรีไปเลย
ครับ
เนาะอย่าลืมมาติดต่อข้อของพี่เอื้องวัวหล่อนะครับเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเก้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์เก้าสามเจ็ดครับ
ครับผม สามหมื่นแปดพันห้าครับใหญ่ๆยาวๆแบบนี้หูยาวๆครับของพี่พงษ์พิษณุโลกนะครับฟันแท้กี่ซี่พี่พงษ์
เชื่ออะไร
ฟันแท้หกซี่ครับ แบบนี้ไปขุนนะครับหรือจะไปเป็นพ่อก็ได้ น้ำหนักเวลานี้หกร้อยกว่านะ โอ้โห เออประมาณ ส่วนสูงไม่ต้องไม่ต้องวัดแล้วสูงจัดครับ สายหูนะครับมาแล้วครับเพิ่งจะมีมาวันนี้ครับสายหู ลองไว้ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ครับ เข้ามาในตลาดถามหาคอกพี่พงษ์พิษณุโลกเลยนะครับพี่น้อง หรือจะเอาเบอร์โทรไปเบอร์โทร เบอร์โทรพี่ ศูนย์แปดเก้า เก้าสี่เจ็ด สองศูนย์สองสี่ครับอยากได้พ่อวัวหูยาวๆแบบนี้นะครับโทรหาพี่พงษ์พิษณุโลกนะครับ มาชมข้อของพี่การะเกดกับพี่สาวครับนี่มาเจอกันแล้วอันนี้เป็นคู่แม่ลูกนะครับลูกลูกตัวที่ไหนพี่สาว
น่าจะตัวที่สองอะ
น่าจะตัวที่สอง ครับออกลูกได้สามวันเนาะ
สามวันวันนี้
ตัวผู้สีแดงๆเลยครับแม่ก็เป็นสีเขียวๆบดๆเนาะ
เออแต่ลูกแดงแป๊ดเลย
นมสวยนะครับลูกแดงครับสวยงามมากเลยตัวผู้นะตัวนี้ลองเท่าไหร่พี่สาว
อยากได้สองหมื่นน่ะ
<laughs> นี่
อยากได้
น่าจะได้แล้วครับอยากได้สองหมื่นครับ
แต่อยู่ที่ดุลพินิจของคนซื้อ
ครับมาต่อราคากันนะครับใครอยากได้แม่ลูกสวยๆครับมาแล้วสะดือดีๆครับ เอาไปดูแลได้เลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นแล้วได้มาแล้วเป็นตัวผู้หล่อหล่อเลยครับผมตัวนี้หล่อเลย ลูกตัวที่สองนะครับ
หนังย่นดีด้วย
ครับผมสนใจก็มาเที่ยวมาชมมาหาพี่สาวกับพี่เกดนะครับอันนี้เป็นคู่แม่ลูกไปเราไปดูข้างในกันนะครับมีวัวแบบไหนบ้าง อันนี้นะ
อันนี้จะเป็นหกตัวโตตัวละหมื่นสองห้าร้อยราคาร้องอยู่
ตัวโตยังหมื่นสองห้าร้อยแล้วตัวเล็กล่ะ
หมื่นสองห้าร้อยราคาร้อง
แล้วตัวเล็กล่ะ
ตัวเล็กมีสามตัว
เลขสามนะครับ
สามตัวนี่ ตัวละเจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าเฉยๆ
อ่าไม่มีหมื่นนะ สามตัวนู้นอันนู้นสองแล้วใช่ไหม
เนินสองตัว
เดี๋ยวจะคัดให้ดูนะครับเอาดูสามตัวก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ คนนี้ตัว
มีอีกตัวขาวเมื่อกี้แน่นอนแล้วเดี๋ยวเขาไล่ตัวขาวมาให้ดูกันนะครับ
อ้าวข่าวมาเร็วลูก ไปไปข่าวอ่าเจ็ดพันห้าเฉยเฉย
นี่ สามตัวคูณเจ็ดพันห้าเข้าไปครับ
สองหมื่นนิดนิด
ครับผมมาต่อยังยังต่อรองได้นะ
ได้ได้ได้
ต่อได้อยู่นะนี่แบบนี้เลี้ย
คนงบน้อย
เลี้ยงรอดแล้วครับแข็งแกร่งครับ
อ่าแข่งดี
เป็นติดบาร์มันไทยๆนะ
แข่งดีเงี้ย
ครับผม ตัวละเจ็ดพันห้า
ราคาเบาๆ
อันนี้ตัวละหมื่นสองพันห้า
อันนี้ หมื่นสองห้าร้อย
คูณหกครับ
มีหกตัว
นี่หมื่นสองพันห้าร้อยนะพี่น้องนะ มาเลือกมาชมกัน น่าเลี้ยงครับ
อ่าอันนี้ก็อายุดีนะ
เอออายุดีครับขุนก็ได้เลี้ยงก็ได้นะแบบนี้นะหน้าแก่ๆดีครับ นี่ หมื่นสองพันห้าคูณหกเข้าไปมา อ่าแล้วก็ชุดไหนต่อชุดนี้
ชุดชุดชุดโตหน่อย
ชุดนี้โตมาอีก
ขุนได้เลี้ยงได้
ครับ ชุดนี้กี่ตัวพี่สาว
ชุดนี้น่าจะสิบห้าตัว สิบห้าตัวชุดนี้ ขุนได้เลย
อืม ครับผม
จะส่งก็คนขายละ
<laughs>
หนังดีๆ
หนังดีจริงครับชุดนี้หนังดีนะพี่น้องนะ
หนังดี หนังหนาๆนี่หมูขาวๆนี่
ครับ
หนังหนาๆย่นย่น
ครับ เท่าไหร่ครับ
อ่าลองไว้หมื่นหกห้าร้อย
หมื่นหกพันห้า สายขุน
ขุนได้เลี้ยงได้ นี่หนังหนังย่นย่น
ครับ อายุประมาณเท่าไหร่พี่
ปีกว่าแล้วมั้งเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
ปีกว่ายังไม่ถึงสองปีแล้วนี่นะ
ยังยัง
นี่ครับ
มันเมตรเมตรสี่เมตรสามสิบสามสิบขึ้นเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
หมื่นหกพันห้า ครับคูณสิบห้าครับ
อ่า
อย่าลืมมาเลือกมาชมกันก็ของพี่กาลเกต
เนี่ย
แล้วก็คู่นี้ล่ะพี่
คู่นี้ขายไปแล้วนะ
มาขายแล้วนะ
สองหมื่น สองหมื่นสาม
สองตัวนี้นะ
เอ๊ะสองเออสองหมื่นสาม
สี่หมื่นหก
สี่หมื่นหก คู่นี้
คู่นี้ไปไปเข้าขุนนะ
อ่าเข้าขุนแล้ว
คู่นี้อายุหน่อยครับสองตัวนี้สี่หมื่นหกพันครับ
ไอ้พวกนี้ตัวเท่าแต่ว่าอายุยังไม่ถึง
ครับผม
ไส้นี่เราจะมีไส้ข้างหลังอีกไส้นึง
นี่นะสี่หมื่นหกนะไปแล้วนะสองตัว แล้วก็
อันนี้จะเป็นหมื่นสามห้าร้อย
ชุดชุดนี้หมื่นสามพันห้า
หมื่นสามห้าร้อย
ครับ
เนี่ยชุดนี้ หมื่นสามห้าร้อยจะมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว
อ้าวหน้าไทยๆครับแปดตัวนี้ครับตัวละหมื่นสามพันห้า
อ่า ไอ้นี่จะเป็นหมื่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 นเจ็ด
ตัวเดียวเนี่ย
ห้าร้อยมีสองตัว
สองตัวนะไอ้ขาวไอ้ดำนะ
อ่าขาวกับดำหมื่นเจ็ดห้าร้อย
เออสามหมื่นห้าครับสองตัว
บะมันทอส
ครับผมนี่ครับข้อของพี่เกดกับพี่สาวนะครับอยากได้งัวคู่แม่ลูกงัวอะไรมาหาเขาได้เลยงัวมีติดข้อทุกวันเนาะ
มาได้ทุกวัน อยู่ติดคอกทุกวัน
ครับผม ครับผมของพี่บุญมาจากลำปางครับวันนี้มาสามรถเหมือนเดิมนะครับ มากี่ตัวครับพี่บุญ
มาสี่สิบสอง
ขายได้
เหลือตัวเดียว
เหลือ
เหลือตัว
เหลือหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันเลยชุดไหนก่อนชุดนี้นะ
ชุดเล็กชุดเล็กนี่ห้าตัว
มีกี่ตัว
ห้า
อันนี้สามแล้วเนาะ
สามสอง
อันนี้วัวเล็กนะครับเท่าไหร่ครับ
สามสี่ห้าตัวละหมื่นแปดห้าร้อย
ไม่ถึงสองหมื่น
สองตัวนู้น
ตัวนู้นด้วยใช่ด้วยใช่ไหม
นะตัวที่ลุกนะ
ครับ กับตัวขาวบ่หรือกับตัวไหน
นะ หนึ่ง
ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวหมื่นแปดพันห้าครับ แล้วตัวนี้ล่ะพี่
นี่อันนี้สามตัว
อันนี้ชุดสามตัวเหมือนกัน
สามตัวกับไอ้เล่นี่
ครับ เท่าไหร่ครับ
ตัวละหมื่นห้าห้าร้อย
หมื่นห้าพันห้าแบบนี้ก็ขายได้ แต่ให้เน้นแก่ๆเนาะ
ครับในอายุ
เล็กแบบนี้ขายได้ครับเน้นแก่ๆครับหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ เป็นชาโลเล่สายเหนือครับอันนี้หมื่นแปดพันห้า
ส่วนตัวนี้ตัวหนึ่ง
อันนี้ก็บัมมันสายเหนือครับหมื่นห้าพันห้าเหมือนกันขายสามตัวนะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามครับมารับแบบไหนต่อครับ จุดนี้กี่ตัวพี่
ชุดนี้มันสิบสองตัวแล้วนะสิบสอง
อ่า ฟันแท้สี่ซี่เนาะแก่ๆเนาะ
ครับ ครับเอา ลุกได้
เท่าไหร่ครับ
ตัวละสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน
ครับสิบ
ยกไปเลยลงรถก็ได้ขายกันเลยครับสามหมื่นห้าครับ
ยกเลย สิบเอ็ดสิบ
แบบไหนขายได้ก่อนแบบนี้เหรอ
ครับ
นี่ด้วยเนาะ
ทั้งนั้นนะทั้งนั้นแหละ
นี่ก็สามหมื่นห้านะ
ครับ
ไป ไปต่อครับ
ในนี้ สามหมื่นแปดห้าร้อยครับตาม เฮ้
ใหญ่ๆนะ
ครับ
กี่นี่กี่ตัว
สี่ตัวนี่เฮ้
สี่ตัวนี้เลยนะ
ครับเออ
ฟันแท้หกซี่โดยประมาณ
หนึ่งสองเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ทางนี้
ไม่เนี่ยไม่ได้ทางไหนสามหมื่นแปดหน้า
นี่หนึ่งสอง
อ่า หนึ่ง สอง
ครับ
สามหมื่นแปดห้าร้อย
สามสี่ เฮ้ย นี่
ตัวนี้ก็สามหมื่นแปดพันห้า
ครับ
ตัวนี้ก็สามหมื่นแปดพันห้า
เนี่ยเหลือตัวนี้นี่
ของพี่บุญ เหลือตัวนี้หนึ่งตัวมันเป็นยังไงถึงยังไม่มีคนถาม
เขาว่ามันสูงไงไม่รู้ไม่รู้ว่า
เขาว่ามันสูงเกินไปเดี๋ยวไปชนหลังคาเขา พัง ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สี่หมื่นพันห้า
ครับราคาร้องอยู่เนาะ
ครับ
ร้องอยู่สี่หมื่นพันห้าครับเหลือหนึ่งตัวตัวเดียวครับ ช่วยอุดหนุนพี่บุญหน่อยครับ ไม่อยากได้งัวกลับบ้านนะ แล้วก็สองตัวนั้นเท่าไหร่ครับ
นี่ชุดนั่นแหละ
ถ้าเอาอยู่ในชุดสามหมื่นห้านะสองตัวนี้นะสามหมื่นห้านะ
ชุดสามหมื่นห้าห้าร้อยนะ ครับสามหมื่นห้า
ครับผม นี่สามหมื่นแปดพันห้า โอเคหนึ่งตัวของพี่บุญนะครับอย่าลืมมาช่วยเลือกซื้อกันนะครับ ก็ของพี่โจนะครับ ดูนะเดี๋ยวดูชุดนี้กันนะพี่โจมากี่ตัวพี่
สี่สิบห้าตัวครับ
ขายไปได้กี่ตัวครับ
ขายไปยี่สิบเก้าตัวครับหนึ่งเหลือสิบสี่ตัว
ยี่สิบเก้าก็เหลือสิบหก
มันมันขายยี่สิบเก้า เริ่มเหลือสี่สี่สิบสี่เป็นกี่ตัวไหมนะ
สี่สิบสาม
สี่สิบสามตัว
เออก็มาสี่สิบสามนะ
ไม่ได้ <laughs> สี่สิบสามตัวครับ
ครับผมชุดนี้กี่ตัวพี่
สิบตัวครับ
สิบตัวเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสองห้าร้อยครับราคาร้อง
ราคาร้องนะ
ครับ
ร้องอยู่นะ
ครับ
เอออาทิตย์ที่แล้วพี่ขายยังไงนะที่เหลืองัวเหลือพี่เป็นไง
เอากลับบ้านแล้วเอากลับมาขายอีกครับ
ไม่งัวช่างอะที่พี่ไปลองช่างอะ
อ๋อที่ที่ช่างนะ
อ่า
ช่าง
เล่าให้ฟังหน่อยอาทิตย์ที่แล้วขายยังไง
เออจะเอาเขาสองหมื่นสองแปดร้อย
อ่า
เลยท้าช่างหกสิบเก้า
ช่างกี่บาท
โลหกสิบเก้า
ได้เท่าไหร่
ได้สามร้อยสี่สิบห้าโล
เป็นเงินเท่าไหร่
สอง สองหมื่นสามแปดร้อยครับหัวรุ่นนี้นะครับ
รุ่นนี้แหละ
อ่ารุ่นนี้ครับ
จะเอาเท่าไหร่นะ
จะเอาสองหมื่นสองแปดร้อย
ช่างได้กิโลนะ
ช่างได้เออ
สามร้อย
สามสามร้อยสี่สิบห้าโล
สี่สิบห้าคูณหกสิบเก้า
ครับ
ได้สองหมื่นสามแปดร้อยห้าบาท
อ่า
ก็ได้เพิ่มมาอีกพันนึงอ่ะ
ครับ อ่าได้เพิ่มไหมหนึ่งพัน
<laughs> เขาให้เท่าไหร่ตอนที่พี่จะเอาสองหมื่นสองแปดร้อย
เขาให้สองหมื่นสองห้าร้อย
เกี่ยงเงินกันสามร้อยแค่นั้นแหละ
สามร้อยครับ
กี่ตัวพี่
สิบเอ็ดตัวครับ
สิบเอ็ดตัวตัวละสามร้อย
ครับ
สามพันสาม
อ่าสามพันสามครับ
ที่จริงถ้าขึ้นลงหากันนี่พี่ขายไหมถ้าฮักไป
ขาขายครับ
เนี่ย
<laughs>
สามพันสามนี่ถ้าขึ้นลงคือฮักไปเจ็ดพันเจ็ดห้าสิบเอ้ยพันเท่าไหร่พันหกห้าสิบ
เออ อ่าครับ
ก็ขาย
ขายขาย
ครับถ้าเขาต่อมาขึ้นมาอีกพันกว่าบาทนะขายเนาะ
เออ ขายครับ
แล้วแล้วใครชวนช่าง
เออ สองฝ่ายครับชวนกันช่าง
สมัครใจทั้งสองฝ่าย
<laughs> ครับสองฝ่าย
โลละหกสิบเก้าบาท
อ่าโลหกสิบเก้าบาท
เลยได้เพิ่มอีกตัวละพัน
อ่าสิบเอ็ดตัว
อืมถือว่า ถือว่าเขาก็ไม่ได้ซื้อแพงหรอกแต่เขาก็ได้น้ำหนักงัวเพิ่มมาอีกนะ
ฟุกไปเลย เออ เออเออเออได้น้ำหนักได้รู้
ใช่ไหมเขาเขากล้าไม่ถึง
เขาก้าสองร้อยแปดสิบครับ
โอ้นะครับ <laughs> ได้ขึ้นมาสามร้อยสี่สิบห้าเลย
<laughs> แต่หัวหัวมันนักครับ
หัวรุ่นไหนรุ่นนี้เหรอ
อ่าหัวรุ่นนี้ครับอย่างนี้เลยครับ
ครับผม อ่าวันนี้ร้องสองหมื่นเท่าไหร่นะพี่นะ
สองหมื่นสองห้าร้อยครับ
ครับผมเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ
สิบ สิบสิบตัวครับ
หลังจากที่เกี่ยงเงินกันสามหมื่นสามแล้วแล้ว
เออ ตัวตัวละสามร้อยสามพัน
อืมแล้วก็ต่อรองราคากันไม่ได้ก็เลยชวนกันชั่งนี่แหละ
เออ เออ ครับ
อืม ครับผม
โลหกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาทครับหัวมันหนักนะมันไม่
แต่ แต่เวลานี้เวลานี้เขาชวนช่างเหมือนกันหกสิบ
ราคา เอาไม่เอาแล้ว
<laughs> ไม่เอาแล้วครับโลหกสิบ
เออหกสิบเก้าซื้อกันได้แต่วัวมันหนักเฉยๆ
โดน เออ เออหัวมันหนัก
เออเราก็ได้น้ำหนักเข้าไปอีกครับคนซื้อก็ถือว่าได้น้ำหนักไปมา
ครับ ครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะ
ครับ
สิบตัวสองแสนสองหมื่นห้าพันราคาร้อง
สิบตัวครับ
ต่อรองได้
ครับต่อรองได้
พัดฟันยังพี่
เขี้ยวสองเขี้ยวสี่ครับ
อืมผัดฟันแล้วนะทุกตัวนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับสนใจก็มาติดต่อในพี่โจ้นะครับชุดนี้สิบตัว
เมื่อวานชุดไปสี่ตัว
ชุดมัน
อ่า
มีสิบขายไปสี่
อ่าขายไป
อืม
สองหมื่นสอง
อืมครับผมมาเราไปต่อครับชุดไหนครับ
ชุดนี้ขอไปด็อกเตอร์คมสัน
อืมแหมรู้จักกันนะด็อกเตอร์คมสันนะ
<laughs> ด็อกเตอร์คมสัน
ฮะ
สิบสามตัว
ตีตาแล้วเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามพัน
สิบสามตัวนะสองหมื่นสามพัน
อ่า คัดเอาสิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ดเอาสิบสาม
อ่ะเหลือสี่
อืม ค่อยๆลง มา ดูครับวัวราคาสองหมื่นสามพันครับเป็นหูปล่อยๆเนาะ
ครับ
ไม่ถึงกับสเปคมากครับ หูใหญ่ๆ
มาสามอาทิตย์เขาให้สองหมื่นหก แต่ทุนสองหมื่นเจ็ด
ชุดเนี้ย
อ่า
อ้าวทำไมราคามันลงอะพี่
ก็ซื้อตัดไปตัดมาขายไปเรื่อย
อ๋อ อ๋อมีตัวมาตัดด้วย
อ่าครับตัดเรื่อยเหลือสองหมื่นสาม
อืมโอ้ทำได้เนาะ
เดิมเดิมตอนแรกเขาให้สองหมื่นหกเนี่ย
ไอชุดแบบนี้นะ
อ่าอ่าสองหมื่นหก
แล้วก็มา
แต่ทุนเราเจ็ดพันกว่า
ครับผม
ทีนี้ขายไปเรื่อยเรื่อยซื้อมาตัดไปเรื่อย
อ่าเราก็ซื้อตัวมาเท่าเท่ากันสรีระเท่ากันแต่เอาราคาเล็กกว่าหน่อยนึงแต่มันสรีระเท่ากันเลยนะ
อ่าขาว อ่า ครับ อ่า
อ่าตัดมามาอยู่ในชุดสองหมื่นสามได้
หมอ หมอโจ้แหละให้สองหมื่นหก
หมอโจ้จำได้ไหมเนี่ย
จำได้
อ๋อ
เมื่อวานลง คลิปไปแล้วครับ
อืม หมอโจ้ถ่ายไปแล้วเนาะ
อ่าหมอโจ้ถ่าย
นี่สองหมื่นสามครับเป็นราคาขายแล้วอ๋อพี่ไหลไปนู่นเหรอ
ถ่าย
ไหลไปข้างหน้าเลย
ไป
ขายแล้วนะสองหมื่นสามครับดูครับ ชุดนี้เป็นของพี่โจ้ ไปแล้วมีข้อไหนพี่
อยู่คอกนี้ครับสิบตัว
ขายได้ยัง
ขายแล้วครับ
เอาหัวติดหัวติด ออกได้ไหมนะพี่ <laughs> อันตรายเด้แบบนี้เข้าได้แล้วออกไม่ได้เนี่ย หัวติดไม้ครับ
ถอย
ต้องลงต่ำหน่อยมั้ง
ถอยถอยถอย เดี๋ยวรอลูกชายมา
อ๋อรอลูกชายไป พี่ข้ามไปนู่นเลยเดี๋ยวผมเดินไปนะครับของพี่โจ๊ะนะ อึบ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 
ไป ชุดนี้สิบตัวครับ
ครับไล่ไปเลยครับ
สองหมื่นห้าสองร้อยครับ
ขายแล้วเนาะ
อ่าขายแล้วครับไปพี่เปียก กาญจนบุรี
โอ้กาญจนบุรีครับท่ามะกากาญจนบุรีสองหมื่นห้าสองร้อย
อ่า
พี่ไหลไหลกลับมาเลย ดูเป็นที่ซื้อขายกันนะครับ สองหมื่นห้าพันสองร้อยครับ สองแสนห้าหมื่นสองพันขายแล้วชุดนี้
ครับ
เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูครับ
หลังเสมอ คัดจากชุดสิบห้าตัวครับ
เสมอกัน ครับผม
เอาสิบตัว
สิบห้าเอาสิบนะครับคัดได้
ครับ
เป็นสเปคครับนี่เป็นบัวสเปคครับ
ครับ โย่ง
โยงดีสูงดี
อ่าโย่งรอยตักแกครับ
ครับ อีกทีพี่ขอดูอีกที
อ่ะ ไล่ไล่อีกรอบนึง
ครับเพื่อความชัดเจนครับ
ครับ
<laughs>
ถอยถอยถอย ไปเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไปเฮ้ย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับมันยังไม่หันมันรวมกันอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เออเฮ้ย เอาไหลมาไงพี่เอาเฮ้ย ลงไป มามามา
เอ้ยเฮ้ย
มาครับมาครับ มาครับ
ไปเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยๆครับนี่ ชมมันนี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถอยถอย
ชุดนี้ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับไปขุนที่กาญจนบุรีครับ เป็นชุดหน้าแก่นะครับแบบนี้สเปคหูสั้นหน้าแก่
ครับ สเปคหน้าแก่
โอเคครับพี่
ครับ
ไปต่อชุดนู้น
ชุดนู้นเหลือสี่ตัวครับ
ชุดนี้ราคาลองเท่าไหร่
สองหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
โตนะ
ครับ
โตนะครับ สี่ตัวสองหมื่นสี่ห้าร้อยราคาร้องอยู่ต่อรองได้
ครับ
ดูครับ สูงยาวเข่าดีฟันแท้กี่ซี่พี่
แค่สองครับ
สองซี่เนาะ
แค่สองตัวนี้แค่สี่นี่
ครับผม ก็เหลือสองชุดนี้สิบสี่ตัว
โอเค อ่ะสิบสี่ตัวครับ
ครับสนใจก็โทรหาพี่โจ้ได้เลย
ครับ
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสองแปดสี่ห้าสามห้าครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ